สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องลิ้มรสอาหารนะคะ ก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำยาล้างจานสูตรมะกรูดไว้ใช้กันแบบนานๆนะคะ ช่วงนี้มะกรูดก็กำลังจะหมดหน้าแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันได้เลยนะคะ วันนี้เราใช้มะกรูดอยู่ 2 กิโลกรัมนะคะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอาวัตถุดิบใกล้ตัวเรามานำมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ ช่วงนี้มะกรูดก็เยอะนะคะ บ้านใครที่มีมะกรูดก็ยิ่งดีเลยค่ะ วิธีหั่นมะกรูดของแต่ละคนก็แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ หั่นยังไงก็ได้ให้น้ำมะกรูดของเราออกมาได้เยอะมากที่สุดนะคะ พอเราหั่นเสร็จนะคะ เราก็จะเอาไปต้มในน้ำเดือดประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ความหอมจากมะกรูดแล้วก็ความเปรี้ยวของมะกรูดก็จะออกมาได้เต็มที่แล้วค่ะ ในระหว่างต้มก็อย่าลืมปิดฝาไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะเก็บความมันแล้วก็เก็บความหอมจากเปลือกมะกรูดของเราเอาไว้นั่นเองนะคะ วันนี้เราก็จะใช้เกลืออยู่ 3 ถุงนะคะ พอ 1 ชั่วโมงผ่านไปเราก็ปิดแก๊สทันที แล้วก็เอาเกลือของเราเติมลงไป แล้วก็รอให้เย็นก่อนนะคะ เกลือนะคะใช้ถุงละ 5 บาทนะคะ จะได้กะกันง่ายๆเลยนะคะ พอเราเอาเกลือเสร็จเราก็จะทิ้งไว้ให้เย็นประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็มากรองกัน เราก็จะได้สีจาก มะกรูดของเราเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วก็จะบีบเอาจากเปลือกมะกรูดของเราให้หมดเลยนะคะ เราเสียดายน้ำของเขา น้ำเข้มข้นของเขาจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ลองสังเกตผิวน้ำของเรานะคะ จะมีความมันของจากเปลือกมะกรูดนั่นเองนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ N70 ลงไปนะคะ ครึ่งกิโล วันนี้เราใช้น้ำอยู่ 7 ลิตรกับ N70 ครึ่งกิโล แล้วก็เกลือ 3 ถุงมะกรูด 2 กิโลนะคะ วันนี้เราจะใช้สีอาหารเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าน้ำยาของเราเป็นมะกรูดนะคะ ต้องเป็นสีเขียว ถ้าเพื่อนๆทำใช้เองที่บ้านไม่ต้องใส่สีก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกนะคะ วันนี้เราทำคลิปให้เพื่อนๆได้เห็น เราก็อยากจะให้สีออกมาเป็นแบบเป็นสีมะกรูดนะคะ เป็นสีเขียว เพิ่มความสวยงามนั่นเองนะคะ N70 จะมีความเข้มข้นนะคะ จะละลายยากนิดนึง ใช้เวลาในการคนนิดนึงนะคะ แล้วก็จะคนไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะละลายทั้งหมดนะคะ พอเราคนเข้ากันดีแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถเอาไปผ่านผ้าขาวบางอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ เพื่อที่จะก้อนเล็กๆของ N70 นะคะ จะได้ละลายไปตามน้ำให้หมดนะคะ จากนั้นเราก็จะพักไว้ประมาณ 8-9 ชั่วโมงเลยค่ะ เราก็ไปทำงาน แล้วก็กลับมาบ้านแล้วก็ค่อยกรอกใส่ขวดกันนะคะ ไม่อย่างนั้นฟองเขาก็จะลอยอยู่แบบนี้นะคะ อาจจะเสียเวลาในการกรองก็ได้นะคะ ถ้าเรากรองทันทีนะคะ หลังจากที่เราทิ้งไว้ 9-10 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะมากรอกใส่ขวดแบบว่าไม่ต้องมีฟองมารบกวนในขวดของเรานะคะ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วค่ะ สรุปวัตถุดิบของเรานะคะ วันนี้เราก็จะใช้น้ำอยู่ 7 ลิตร N70 ครึ่งกิโล แล้วก็เกลือถุงละ 5 บาท 3 ถุง มะกรูด 2 กิโลนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบความหนืดมากกว่านี้ก็สามารถใช้น้ำแค่ 5 กิโล เอ๊ะ 5 ลิตรได้นะคะ แต่วันนี้เราไว้ใช้เองแบบไม่ต้องหนืดมากนะคะ แล้วก็ใช้น้ำไปอยู่ 7 ลิตรนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ โถที่เราใส่น้ำยาของเรานะคะ เอาน้ำใส่เข้าไปแล้วก็กรอกๆนะคะ ใช้ได้อีกเป็นอาทิตย์นะคะ แค่นี้เราก็ได้น้ำยาล้างจานแบบปลอดภัยไร้สารพิษไว้ใช้กันเองแบบในครัวเรือนง่ายๆนะคะ ด้วยต้นทุนแค่นิดเดียวนะคะ สำหรับ N70 นะคะ ถ้าเราซื้อมาเป็นกิโลอยู่ที่ 72 ถ้าเราซื้อมาครึ่งกิโลก็จะแพงขึ้นมานิดนึงนะคะ 40 บาท สรุปต้นทุนของเราวันนี้ก็ 55 บาท รวมกับเกลืออีก 15 บาทนะคะ ก็มะกรูดก็ของเราเองนะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพื่อนๆได้เห็นได้ดูกันด้วยนะคะ เผื่อจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ แล้วก็อีกหลายครอบครัวนะคะ ท้ายคลิปนี้เราก็จะมาล้างจานให้ดูเล็กน้อยค่ะว่าสิ่งที่เราทำใช้ได้จริงนะคะ จากคอมเมนต์คลิปน้ำยาล้างจานสูตรมะนาวของเราที่แล้วนะคะ เขาบอกว่าถ้าทำแล้วใช้ให้ดูด้วยนะคะ คือเราก็ใช้ให้ดูแล้วนะคะ ว่าสิ่งที่เราทำมันใช้ได้จริงๆนะคะ ถ้าทำแล้วใช้ไม่ได้เราก็จะไม่ทำออกมานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ